นิยายวายเรื่องป๊ะป๋ามาเฟียกับนายพี่เลี้ยงตัวป่วน ประพันธ์โดยสมินคูวอน วายวิสาทนำมาปรับปรุงใหม่ EP ยี่สิบ ตอนจบ อยู่นั่งมองสามพ่อลูกเดินจูงมือกันลงน้ำทะเลก่อนส่ายหน้าอย่างเหนื่อยใจ ต่อให้เขาดูลูกชายมากแค่ไหนสุดท้ายทีมก็โอและตามใจอยู่ดีแล้วแบบนี้การที่เขาดูไปมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ แชะแชะเสียงชัตเตอร์ดังขึ้นรัวๆทำให้ทั้งสามคนที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานหันมองอย่างสนใจ ยูลงมาเล่นน้ำกับพวกเราสิทีมกวนเรียกยูเสียงดัง ไม่เอาครับผมไม่อยากเปียก ทีมทำหน้าขัดใจเล็กน้อยก่อนที่จะก้มลงไปกระซิบอะไรบางอย่างกับยายไหม พ่อยูมาเล่นน้ำเป็นเพื่อนยายไหมหน่อยค่ะกึกคำว่าพ่อที่ยูได้ยินจากยายไหมมันทำให้เขาตัวแข็งไปสักพักหัวใจก็เต้นระรัว ความรู้สึกตื้นตันก็ค่อยๆเข้ามาในหัวใจและผ่านออกมาเป็นน้ำตา ทีมตกใจที่เห็นยูร้องไห้ก็รีบอุ้มลูกสองคนขึ้นนั่งบนแขนคนละข้างแล้วพาเดินขึ้นจากน้ำมาหายูพ่อยูร้องไห้ทำไมคะยายไหมเอื้อมมือไปจับแก้มยูเบาๆยูก็จับมือของยายไหมแนบกับแก้มของตัวเองแน่น ยายไหมเรียกพี่ว่าพ่อเหรอครับอือยายไหมอยากให้พ่ออยู่เป็นพ่อของยายไหมให้ยายไหมเป็นลูกพ่ออีกคนได้หรือเปล่าคะได้อยู่แล้วยายไหม ยูอุ้มยายไหมจากแขนของทีมปอกก้าปีกาบยักยักการเทมพูดอย่างร่าเริงแล้ว ทำท่ากอดทั้งสี่คนยืนกอดกันภายใต้ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ พื้นน้ำและพื้นดินที่เหมือนเป็นใจอวยพรความสุขของทั้งสี่คน ทำไมวันนี้เด็กๆพูดง่ายจังเลยครับอยู่กับทีมออกมาเดินเล่นกันที่ริมหาดกันตอนดึก ถ้าเป็นปกติแล้วเด็กสามคนนั้นคงขอมาด้วยแต่รอบนี้แปลกยอมฟังทีมง่ายจนหยุดสงสัยไม่ได้ว่าพ่อกับลูกรวมหัวกันวางแผนอะไรแปลกๆแกล้งเขาหรือเปล่า พี่ทีมสวยมากเลยครับแต่แล้วความคิดทั้งหมดก็หายไปเมื่ออยู่มองไปที่พื้นน้ำที่กำลังเรืองแสงระยิระยับสวยสวยใช่ไหมที่ตั้งใจพานายมาดูโดยเฉพาะเลยสวยมากครับทำไมมันถึงมีแสงเหมือนกับมีเพรตอยู่ในน้ำแบบนั้นล่ะครับพี่ทีม อยู่ที่กำลังจดจ่อกับความสวยงามของท้องทะเลไม่ได้สังเกตเลยว่าตอนนี้ก็มีคนมองเขาเป็นสิ่งสวยงามไม่ต่างกัน มันเกิดจากแพลงก์ตอนถ้าหากแพลงก์ตอนไปกระทบกับวัตถุใต้ผิวน้ำ หรือคลื่นพัด เข้าชายฝั่งก็จะทำให้เกิดแสงสีฟ้าระยิบระยับขึ้นมาอย่างสวยงามแบบที่เราเห็นตอนนี้ แต่มันสามารถดูได้แต่เฉพาะตอนกลางคืนหรือที่มืดเท่านั้น ทีมอธิบายเพื่อไขความข้องใจของยูอย่างอดที่จะเอ็นดูไม่ได้ ว้าว ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆนะครับ พอเห็นแบบนี้แล้ว ผมก็นึกอยากเรียนขึ้นมาอีกแล้ว มันไม่มีครั้งไหนเลยที่เขาไม่รู้สึกอยากเรียนต่อ ตอนที่อยู่สิงคโปร์แม้ว่าภาษาเขาพอจะถูไถไปได้ เพราะพี่ที่ทำงานเสริมสอนให้ แต่ก็ใช่ว่าจะดีจนไปอวดคนอื่น เพราะอย่างนั้นแล้ว ถ้ามีโอกาสสักครั้งเขาอยากเรียนหาความรู้เพิ่มเติม ได้สิหลังจากเราแต่งงานกันเสร็จยูอยากทำอะไรพี่จะให้ยูทำตามที่ใจอยากทำเลย แต่งงาน ยูทวนคำอย่างเลื่อนลอยเขาไม่ได้หูฟาดไปใช่ไหม พรึดทันทีที่ทีมพูดจบแสงสว่างจากไฟที่ถูกเตรียมไว้ก็ถูกเปิดขึ้นสว่างจ้าไปทั่วชายหาดที่มืดมิดเมื่อกี้ Will you marry me ยูอ่านข้อความบนชายหาดแล้วถึงกับน้ำตาไหล ออกมาก่อนจะมองทีมที่ตอนนี้นั่งคุกเข่าอยู่ต่อตรงหน้าเขาแล้วหยิบกล่องแหวนออกมาจากกระเป๋าเสื้อ ยูครับต่อจากนี้ไปให้พี่ได้เดินจับมือยูไปในทุกที่ที่ยูอยากไปได้หรือเปล่า หรือเวลาที่พี่ท้อต้องการกำลังใจยูช่วยเป็นกำลังใจข้างๆพี่ได้หรือเปล่า พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ทำให้ยูเสียใจ จะเป็นคู่ชีวิตที่ดีของยูเป็นพ่อที่ดีของเด็ก ยูครับแต่งงานกับพี่นัก อึกแต่งครับยูจะแต่งงานกับพี่ทีมครับ ยูยื่นมือซ้ายของงอตัวเองไปให้ทีมทีมบรรจงสวมแหวนวงสวยที่ระยิบระยับไม่ต่างจากน้ำทะเลเบื้องหน้า ก่อนที่ทีมจะลุกขึ้นสวมกอดยูเข้าในอ้อมแขนก่อนที่ยูจะพูดขึ้น พี่ทีม ครับ ยูอาจจะยังไม่เคยบอกพี่ทีมไม่รู้ว่าพี่ทีมอยากได้ยินไหม แต่ยังไง ตอนนี้ยูก็อยากพูดมันออกมา ยูรักพี่ทีมนะครับ ยูพี่ก็รักยูรักยูมาก ทีมก้มลงจูบอยู่ด้วยความรักริมฝีปากของทั้งสองสัมผัสกันอย่างอ่อยอิง เฮ จนกระทั่งมีเสียงเฮดังลั่นจากอีกฝั่งก่อนที่กลุ่มคนแอบหลบอยู่จะเดินออกมา ยูผลักทีมออกเล็กน้อยด้วยความเขินอาย ทุกคนในครอบครัวต่างเข้ามายินดีกับความรักของทั้งสองคน ลูกสาวและลูกชายต่างจับมือกันมองพ่อกับแม่อย่างมีความสุข อยู่แม่ดีใจกับลูกด้วยนะที่จะมีคู่ชีวิตและครอบครัวที่ดี ต่อจากนี้ไปขอให้ลูกแม่หมดทุกข์หมดโศกนะลูก ขนางดึงลูกชายเข้ามากอดก่อนจะอวยพรให้ ครับแม่ น้ำตาของยูยังไหล ไม่หยุดมันคือความสุขอย่างที่สาม ใช่อย่างแรกคือการเห็นเทมเกิดมา อย่างที่สองคือได้ยินคำว่าพ่อจากยายใหม่ครั้งแรก และอย่างที่สามคือเขาจะได้เป็นครอบครัวจริงๆของคนที่เขารักแล้ว เอาล่ะคงต้องรีบกลับกรุงเทพแล้ว งานแต่งรอบนี้จัดมันสักสามวันสามคืนไปเลยแล้วกัน พ่อของทีมพูดอย่างอารมณ์ พ่อก็เวอร์เกินไป ทีมมอดที่จะแขวะพ่อไม่ได้ แล้วไงต่อให้จัดเป็นเดือนฉันก็มีปัญญาจัดให้ว่าที่ลูกเขย คำพูดของพ่อทีมทำให้ทุกคนหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข คลื่นทะเลหลังจากที่เกิดพายุคลื่นสงบท้องฟ้าเปิดสดใส เราก็จะพบกับทะเลที่สวยงามเปล่งประกายภายใต้ท้องฟ้าที่งดงามเช่นเดียวกับยูและทีม แม้ชีวิตของพวกเขาทั้งสองจะเหมือนพายุลูกใหญ่ที่สาดซัดเข้าหากัน แต่ในที่สุดความรักของพวกเขาก็ทำให้คลื่นทะเลสงบและพบแต่สุข จบบริบูรณ์ ตอนพิเศษหนึ่ง สนามบินสุวรรณภูมิ สาวสวยสุดเซ็กซี่ยืนคอยใครบางคนที่ประตูขาออกของผู้โดยสารขาออกอย่างใจจดใจจ่อ ไม่สนใจสายตาของหลายๆคนที่มองมาที่เธอเลยสักนิด และในที่สุดคนที่เธอรอคอยมาตลอด แปด ปีก็กลับมา พี่ยิม เสียงของใครบางคนที่เรียกชื่อของตัวเองทำให้ร่างบางที่กำลังลากกระเป๋าใบใหญ่หันไปมอง คนนั้นคือคนที่เธอคุยด้วยทุกวันระหว่างที่เรียนอยู่อเมริกาจนจบและอยู่ฝึกงานที่นั่นต่ออีกสองปี ยายไหมโทรหาเธอทุกวันจนบางครั้งเธอก็ต้องดูเอาเพราะเวลาของทั้งสองที่มันต่างกันมา จนตอนนี้เธอย้ายกลับมาที่ไทยเพื่อเป็นอาจารย์สอนนักศึกษาที่มหาลัยตามที่พี่เขยของเธอจัดการเป็นธุระให้ หญิงสาววัยรุ่นตอนต้นคนนี้ก็ยังมาคอยรับเธออีก ว่ายังไงเด็กน้อยมารับที่เหรอ ยิ้มเดินมาถึงก็ยิ้มให้ยายไหมอย่างอบอุ่น ยายไหมไม่เด็กแล้วอีกอย่างยายไหมสูงกว่าพี่ยิ้มด้วยดูสิ ยายไหมเข้าประชิดตัวยิ้ม โดยไม่บอกไม่กล่าว ทำให้ยิ้มตกใจเดินเซถอยหลังดีนะที่ยายไหมรั้งตัวเธอไว้ไม่อย่างนั้นคงมีล้มลงขายหน้ากลางสนามบินแน่ บูลลี่ส่วนสูงพี่เหรอ เปล่านะแค่อยากบอกว่ายายไหมไม่เด็กแล้วก็แค่นั้น จ้าจ้าไม่เด็กแล้วเด็กที่ไหนจะสวยเซ็กซี่จนใครต่อใครมองแบบนี้ ยายไหมไม่ได้อยากให้คนอื่นมองสักหน่อยให้แค่พี่ยอมมองก็พอแล้ว เรากลับกันไหมพี่อยากอาบน้ำพักผ่อนเต็มทีแล้ว นั่งเครื่องบินมาเมื่อยมากเลย งั้นไปกันเลยค่ะเดี๋ยวยายไหมช่วยถือกระเป๋าให้ พูดจบยายไหมก็แย่งกระเป๋าเธอไปถืออย่างแข็งขัน ยิ้มถึงกับต้องยิ้มเอ็นดูเด็กสาวยายไหม และติดเธอมาตั้งแต่เด็ก จำได้ว่าตอนเธอที่บอกยายไหมว่าจะมาเรียนต่อที่อเมริกาเจ้าตัวไม่ยอมร้องไห้โวยวายใหญ่โต ไม่ยอมกินยอมนอนจนตั้งเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาล ระหว่างนั้นพี่เขยของเธอพ่อของยายไหมก็ส่งเธอไปที่อเมริกาโดยไม่ให้ยายไหมรู้ พอเจ้าตัวรู้เข้าก็ร้องไห้ไม่ฟังใครจนพี่ยิมพี่ชายของเธอต่อสายมาหา เธอเลยบอกยายไหมว่าให้รอเธอกลับแล้ว เธอจะทำตามที่ยายไหมขอหนึ่งอย่างโดยไม่ขัดข้อง ตระกูลอนนท์เพียงครึ่งชั่วโมงรถสปอร์ตสีดำคันหรูก็ขับผ่านประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านที่เปิดคอยอยู่เข้ามาจอดด้านใน ยิมก้าวลงจากรถและมองไปรอบๆที่นี่แม้สภาพภายนอกจะดูเปลี่ยนไป เพราะการรีโนเวทแต่บรรยากาศก็ยังดูอบอุ่นเหมือนเดิม ยิม เสียงคุ้นหูของใครบางคนทำให้ยิมรีบหันกลับไปมอง พี่อยู่ ยิมพอเห็นพี่ชายที่ไม่ได้เจอกันมานานก็รีบวิ่งเข้าไปกอดน้ำตาแห่งความคิดถึงก็ค่อยๆไหลรินลงอาบแก้ม ถ้าแม่ยังอยู่เราสามคนแม่ลูกคงมีความสุขมากกว่าเมื่อห้าปีก่อนแม่ของเสียไปเพราะโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพ ยินดีต้อนรับกลับนะ อยู่กับยิมผลักกอดออกจากกัน พี่อยู่สบายดีนะคะแต่ยิมคงไม่ต้องถามหรอกพี่เขยคงไม่กล้าให้พี่อยู่ลำบาก ยิมพูดล้อเลียน เข้าบ้านกันใหญ่ไหมลูกพ่อขอบคุณนะที่ช่วยไปรับพี่เขาให้ ค่ะพ่อยูทั้งสามคนเดินเข้ามาด้านในของตัวบ้านก่อนจะตรงไปนั่งที่ห้องนั่งเล่นกัน พ่อยูพ่อกับเทนไปไหนคะยายไหม ยังไม่เห็นเลยตั้งแต่กลับมายายไหมมองสอดส่องหาพ่อกับน้องชาย น้องชายเราอยากเรียนขับรถพ่อเขาเลยใจลูกชายพากันไปสอนนะสิ พ่อก็บอกให้รอสักสิบหกปีก่อนค่อยเรียนก็ไม่ยอม ยูบ่นไม่หยุดจนยิมกับยายไหมมองหน้ากันแล้วขำ พ่อยูขายายไหมพาพี่ยิมขึ้นไปดูห้องนอนก่อนนะคะ ไปเถอะลูกยิมก็อาบน้ำพักผักผ่อนเลยก็ได้นะถึงเวลากินข้าวเดี๋ยวพี่จะให้คนไปเรียกค่ะยายไหมเดินนอจับมือยิมเดินออกไปทำเอาอยู่ที่มองตามอดยิ้มไม่ได้นานแค่ไหนแล้วนะที่เขาไม่เห็นลูกสาวยิ้มแย้มแจ่มใสดูมีชีวิตชีวาขนาดนี้ แครกประตูปานอใหญ่ถูกอเปิดออกอกว้างโชว์ห้องด้าน ในที่ถูกตกแต่งไว้อย่างสวยงามราวกับห้องของเจ้าหญิงในหนังสือเทพนิยาย ยิมมองไปรอบๆห้องอย่างตื่นตาพี่ยิมชอบหรือเปล่ายายไหมเป็นคนออกแบบเองเลยนะชอบมากเลยแต่ที่จริงพี่นอนห้องทอนรังทาสก็ได้ไม่จำเป็นต้องจัดหรูหราขนาดนี้เลยสิ้นเปลืองงบเปล่าๆยิมมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดจนยายไหมต้องรีบพูดขึ้นอย่าคิดมากสิคะมันคือความตั้งใจของยายไหมหรือจริงๆพี่ยิมไม่ชอบสิ่งที่ยายไหมทำให้ยายไหมตีหน้าเศร้าทันทีจนยิมต้องรับอธิบายไม่ใช่นะยายไหมพี่ชอบพี่ชอบมากพี่จะนอนห้องนี้แหละแบบนี้ดีหรือเปล่า คนที่ตีหน้าเศร้าเมื่อกี้ยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดีทันทีถ้าอย่างนั้นวันนี้ยายไหมขอนอนกับพี่ยิมได้ไหม ได้สิแต่ว่าตอนนี้พี่ขออาบน้ำก่อนได้หรือเปล่าโอเคค่ะเดี๋ยวยายไหมลงไปหาพ่ออยู่ก่อนนะคะจ้ายิมพาตัวเองเข้าไปในห้องน้ำชำระคราบความเหนื่อยล้าให้ไหลตามไปเสร็จแล้วเธอก็เลือกเอียงตัวลงนอนบนเตียงนุ่ม นานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่ได้รู้สึกไม่โดดเดี่ยวแบบนี้แม้ว่าอยู่ที่อเมริกาจะมาเรื่องราวมากมายให้เธอพี่ยิมพี่ยิมถ้าไม่ตื่นยายไหมจะจูบแล้วนะยิมที่กำลังรู้สึกเหมือนว่ามีคนกำลังคุยกับตัวเองอยู่แต่ก็จับใจความไม่ได้ว่าคนคนนั้นพูดอะไร เธอเลยค่อยๆลืมตาขึ้นมองก่อนจะเห็นใบหน้าของหญิงสาวที่เนียนขาว ขนตายาวงอนจมูกสันโด่งริมฝีปากสีแดงสดแม้จะไม่ได้แต่งแต้มอะไร ยายไหมเหรอ ทำไมรีบตื่นจังยายไหมบ่นอุบอิบยายไหมว่ายังไงนะยิ้มขยี้ตาของตัวเองที่กำลังงัวเงีย ออกพี่อยู่ให้มาเรียกพี่ยิมไปกินข้าวค่ะยายไหมยิ้มกว้างถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหม ไปสิคะแต่ยายไหมคล่อมตัวพี่อยู่ ยิมพยายามบังคับเสียงของตัวเองไม่ให้สั่นตามเสียงหัวใจ ยายไหมเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆจนผู้หญิงด้วยหันแบบเธอยังต้องใจสั่น ยายไหมขอโทษค่ะพูดจบยายไหมก็ลุกออกให้ยิมเป็นอิสระที่จริงเธอยังอยากอยู่แบบนี้อีกนาน แต่ถ้าทำแบบนั้นยิมคงมองเธอไม่ดีแน่ ระเราลงไปกันเถอะยิมพูดเสียงอึกอักเพราะแววตาที่ยายไหมกำลังมองเธอตอนนี้เหมือนกับบอกว่ามันจะทำให้เธอละลายได้เลย เด็กตัวเล็กน่ารักตอนเด็กๆตอนนี้โตเป็นสาวสวยทรงเสน่ห์ไปแล้วเหรอเนี่ย ตอนพิเศษสอง มหาวิทยาลัยยูยูพียายไหมทำไมแกถึงปฏิเสธเรื่องที่รุ่นพี่ขอให้เป็นดาวคณะเข้าประกวดล่ะ เชอรี่มองเพื่อนสนิทที่นั่งยิ้มอย่างอารมณ์ดีด้วยความสงสัย แต่ดูเหมือนเพื่อนสาวที่กำลังเหม่อลอยจะไม่สนใจเธอเลยสักนิด ยายไหมยายไหมโว้ย อะไรของแกเชอรี่เสียงดังทำไมไม่อายคนอื่นหรือไง ยายไหมขมวดคิ้วมองเพื่อน เฮ้อความผิดฉัน เออดีจริงสิแกไปคณะวรรณศาสตร์เป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ หาแกคณะวรรณศาสตร์กับคณะบริหารเราไกลกันมากเลยนะ เชอรี่ลากเสียงยาวเพราะกลัวมันจะไม่สมจริง พูดอย่างกับฉันบอกให้แกเดินไปทักก็มีสรุปจะไปไม่ไปไป งั้นก็รออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันไปเอารถก่อนยายไหมเดินไปที่ลานจอดรถไม่นานรถสปอร์ตสีแดงสดที่พี่เพิ่งจะออกใหม่ให้เธอก็จอดอยู่หน้าตึกของคณะวรรณศาสตร์ สรุปพี่ยิมที่แกเคยเล่าให้ฉันฟังมาเป็นอาจารย์สอนที่นี่ อืมตอนแรกฉันจะย้ายคณะแล้วนะแต่พ่ออยู่ขอร้องไว้ ยายไหมพูดด้วยสีหน้าจริงจังจนเชอรี่อดที่จะถอนหายใจกับความคลั่งรักพี่ยิมของเพื่อนไม่ได้ฉันจะบ้าตายกับแกแล้วนี่แกบอกความรู้สึกแกให้พี่ยิมรู้ยัง ยังอันนั้นไงพี่ยิมออกมาแล้ว แกรอฉันอยู่นี่นะอืมรีบไปเถอะ หากชอบนิยายวายสนุกสนุกฟังทุกวันแบบนี้กด subscribe กดติดตามแล้วแชร์ไว้ได้เลยครับ
เธอเหมือนลูกแมวตัวน้อยที่ค่อยๆย่องเข้ามา ขโมยหัวใจของฉันในวันที่ไม่ทันตั้งตัว ด้วยท่าทางสุขสนน่ารักจนใจละลายทำให้หัวใจฉันนั้นหวั่นไหวทุกครั้งที่เจอ